สวัสดีครับทุกท่านเลยอยู่ช่องวิสารแล้วนะครับผมวันนี้ก็ลงหนึ่งสี่เช่นเคย แต่เพิ่มเติมคือเอา เอฟ ซี มาด้วยหนึ่งคนนะครับคุณผู้ชม มาดูกันครับว่า เอฟ ซี คนนี้เขาจะไปได้ถึงไหนกันนะ
เกินปุยมุ้ย
เกินไปมุ้ย อะไรครับเนี่ยสองสี่นะครับผมไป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  ก็
ใจเย็นโยม
ตอนนี้ผมอยู่แต้มที่ประมาณ สี่พัน นะครับผม เอฟ ซี อยู่ที่แต้มประมาณสามพันห้าร้อยนะ
เดี๋ยวเราปิดไมค์ เอ้ย เอ้ยเราเช็คเพื่อนเบาๆหน่อยนะ
โอเค อะไรเบาๆอะไรเบาๆ
อย่าไปรบกวนพี่เขาอีก
อืมเดี๋ยวรบกวนผมด้วย
ไม่แหลกลื่นปื๊ด
<laughs> เหมือนเหมือนน้องเขาจะคุยกับอีกคนนึงนะ แล้วก็ดูผมไปด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะ แบบว่านั่งด้วยกัน
พี่ลงคลิปเกี่ยวกับผมก็ได้นะ แบบนี้ครับ เอส ซี เอสซี
อะไรอ่ะ
แชทมาหาผม อย่างนี้ก็ได้นะ
โอ้ เล่นยาวๆนะผมคลิปคลิปนี้
เอาสักคลิปหนึ่งก็ได้นะพี่
คลิปนี้ผมไม่ตัดนะ เล่นยาวๆเลย
ผมอยากเป็นเด็กก่อดังอะ
เฮ้ยเด็กก่อดัง คลิปนี้ไม่ตัดนะไม่ตัด เล่นเรื่อยๆนะนะครับผม
แค่คลิปเดียวก็ยังดีนะครับพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
เนี่ยมี เอฟ ซี ทักมาหาผม
โอ้ เออเออเออแล้วหนึ่งเออแล้วหนึ่งเรียบร้อยแตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่ง
อย่างนี้ก็ได้นะ
<laughs> เจอคนเออ
เฮ้ยพี่เจอคนว่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยแตกหนึ่งนะแตกหนึ่ง
นี่มันตายอ่ะเอ้า วิฆ่าไวเกิน
ก็ปกตินะครับผู้ชม
พี่ตึงเกินตึงเกิน
โอ้โห ตึงบ้าโบก็ก็ยิงปกตินะครับผู้ชม
ฆ่าคนตั้งแต่ต้นเกมไป
ไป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  ข้างบนมีประเด็นนะ
มาตรฐาน
อะไรมาตรฐานนะ
มาตรฐาน
อุ้ยอัพ เอ็ม ซี สองนะ อัพเลยเรียบร้อยไปไปไป
จริงจริงมาตรฐาน
วันนี้ก็มากับหัว หัวกุ้งนะหัวกุ้งหัวกุ้ง
พี่ครับเต้นท่าหน่อยครับ
เต้นท่าเหรอ
เพื่อนผมมันอะไรก็ไม่รู้มันบอกให้เต้นท่า
โอเคเต้นให้ก็ได้ โอเค เรียบร้อยไปไปไป
เอ้า
อะไรของน้องเขาเนี่ย ไปกันนะไปกัน
เขาไม่ได้เต้นเขาไม่ได้เต้น
เอ้าผมก็เต้นอยู่เมื่อกี้นะผู้ชม ตรงนี้มีประเด็นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่เลยตรงนี้มีประเด็นนะครับผม
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาที่หนึ่งโชว์นะครับ พูดเล่นนะครับ
อืม ที่หนึ่งโชว์ด้วยไม่ต้องไม่ต้อง
พี่พี่พี่ตอนไปเพื่อนผมเล่นด้วยนะแชมป์อ่ะ
ไหวมั้ ไหวมั้โอ้โห
รัตนารัตนา เข้าหัวเอ้ยพี่ไม่ตายส่งเข้าหัวส่งเม็ดไม่ตาย
ถอยถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยมีตัวหลังตามหลังผมมา รอเปิดนะรอเปิดนะรอเปิดนะ
เข้าหัวร้อยเจ็ดสิบกับร้อยเจ็ดสิบไม่ตาย
โอ้โหร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบไม่ตายโอเค
เกมดีเกิน
เกมดีเกินปาดยิงไหมเอาไม่ตายไม่ตาย โอ้โหอัดเท้าไปยิงเท้าไปหนึ่งทีนะครับผู้ชม เอาไปนะ
วิ่งเลือดเต็มห้าร้อยหรือไงเนี่ย
โอ้โหหนี หนีไวเกิน
ยิงเมื่อไหร่ก็ไม่เกิน
โอ้อัดตัวโน้นหนึ่งอัดตัวโน้นหนึ่ง
ยิงเมื่อไหร่ โอ้โห
เรียบร้อยแตงหนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยตึงเกินตึงเกิน
ปาดยิงไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยแตกสองแตกสอง
อุ้ย ตึงเกิน
ตึงเกินไปเกินไปเกินไป
เฮ้ย นี่เวอร์เกินเวอร์เกินเวอร์เกินไปละ
ไม่เวอร์ไม่เวอร์ครับไม่เวอร์อันนี้คือปกตินะจริงๆผมต้องแพ้แล้วเมื่อกี้นะถ้ามันเล่นเป็นอ่ะ
พี่พี่เพื่อนผมบอกให้เก็บซองชาร์จ นะ แล้วว่าพี่เขาไม่ชอบเล่นซองชาร์จ
กูว่ามึงควรไปปิดไฟอ่ะ
เล่น เล่นซองชาร์จนะครับผมช่วงนี้ เพราะว่ามันยังไม่โดน nerf ก็จะเล่นต่อไปเฮ้ยเมื่อกี้มีเหรียญสี่ร้อย โอเคไปกันเลยไปกันเลย
เกมแบบไหนเต็มไปหมด
คลิปนี้ไม่ตัดนะครับผมเล่นยาวๆเลยนะ
ขอบชุบผมหน่อยได้ไหมขอบ
สิบเจ็ดนาที
เยี่ยมเลย
พี่พี่พี่มีกี่เหรียญพี่มีกี่เหรียญ
โอเค มีพันเจ็ดเหรียญนะแต่เปิดไมค์ไม่ได้
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
โอเคไปกันไปกัน วิ่งไปยาวๆนะ
เต็มเลย
จะเจอคนปะเนี่ย เดี๋ยวมันมันมันเดี๋ยวมันก็น่าจะมีคนมาชุบเหรอคิดว่านะ ตอนนี้ผมก็เอา
ไม่รู้
เอาแม็กซิมแล้วก็วิ่งเร็วแล้วก็ไฮยาเตะแล้วก็สกายเลอร์มานะครับผมแต่แต่ตัวละครเป็นไฮยาเตะนะผมอยากทำภารกิจให้ไฮยาเตะมัน
ไม่รู้ เราไม่ดูคลิปเขาอะ
ไฮยาเตะมันอะไรอะเลื่อนอะเลื่อนอัปเกรดอะ
ก็ดูบ่อยนะแต่ว่า
หลบ red zone แป๊บนึง
เออ ยังไงอะ
เดี๋ยวข้างล่างมีตัวข้างล่างมีตัว โอ้โหแตกไหวปะอุ้ยสองชาร์จอะสองชาร์จ
เฮ้ยทำไมเขาลืมจังอะ
เอาเลย เออเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เฮ้ย ตึงเกินเก็บสี่โอ้โห
เรียบร้อย ไม่ไม่ได้เก็บสี่เลยค่าสี่ตัวเนี่ยขอแล้วค่าสี่ตัวไม่ได้เก็บสี่ใจเย็น
พี่พี่มันเวอร์เกินไปไหมอ่ะ
โอ้ไม่ได้เวอร์อะไรเลย
พี่เล่นเวอร์เกินไปไหมอ่ะ พี่ตึงเกินไหม
โห เกินไปเกินไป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 
พี่ตึงอะไรขนาด
โอเคเอาไปแลกไอวอลนะเข้ามาไอวอลสำคัญมาก อัพชิปเป็นเวลสามนะ
เฮ้ยมัน มันมันตึงเหมือนในคลิปเลยอ่ะ
เป็นเหมือนในคลิปเลยเหรอจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วว่าเล่นพี่เขาชอบเล่นเล่นสี่หนึ่ง
อืม
เวลาเขาจะถ่ายคลิปเขาจะเล่นสี่หนึ่ง
ได้ทำไม โอเคนะให้ให้น้องลงมาเก็บของน้องเขาลงมาเก็บของเลยนะ
รู้แล้ว เขาพากอะไรทีเดียวหมดนะ
ดูคนเช็คคนก่อนนะครับผม โอเค วงวงใหญ่อยู่เลยนะคนคนเหลือตั้งสี่สิบเอ็ดคน
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ไอโฟนไอโฟน
ผมลองนี้ก่อน
เออไอโฟน เออ เออใช่ไอโฟนสิบป่าวะ
ต่อต่อต่อ เมื่อกี้มีคนมาซื้อของนะโอเคอันนี้เอามาภาคที่หลังนะครับผมผมเล่นตอนประมาณ
โอ้ยไอโฟน
ยี่สิบสามนาฬิกานะยี่สิบสองนาฬิกานิดๆผมผมผมรอวง
โอ้ให้ตั้งสองลูกเนี่ยใจดีเกิน
ผมผมผมรอวงบีบบีบเสร็จก่อนแล้วผมก็ค่อยไปอ่านวงนะครับท่านผู้ชม โอเครอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะ
พี่เขาทำอะไร
นั่งรออ่านวงเนี่ยรอก่อน
พี่ทำอะไร
แป๊บนึงรออ่านวงก่อน
อืม
เอา
อุ้ยเหี้ยไม่น่าเล่นเลย
เรียบร้อยแตกนะแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
อุ้ย
โอเคโอ้ว่าจะรออ่านวงอะไรครับเนี่ย
ตึงพี่ไม่ใช่แล้วแหละพี่เล่นอะพี่เล่น เฮ้ยตึงเกินบางทีอะ
ตึงอะไรบ้าบอไม่ได้ตึงอะไรเลย
ให้ผมได้สักคิวหนึ่งก็ยังดีนะพี่ อุ้ยกล้ามทองมากล้ามทองมาพี่
<laughs> กล้ามทองมา โอ้โห ไม่ไหนกล้ามทองนี่กล้ามทองเหรอ
เชี่ยวตัวนี้ได้ที่ผมตึงเลย
เรียบร้อย แตกหนึ่ง
เอ้า
แตกหนึ่งอะแตกหนึ่ง
พี่โคตรตึงเกินเก็บเก็บกล้ามทองได้อย่างตึง
โอ้เมื่อกี้กล้ามทองเหรอผมไม่ได้โหลดทรัพยากรนะผู้ชม
พี่พี่พี่ได้ลงคลิปยังอะ
ยังไม่ได้ลงเลย
พี่ลงคลิปยังอะ
ยัง
เพื่อนผมจะไปดูแล้วนี่
อุ้ยอุ้ย
ลงหรือยังไม่ลงเพื่อนผมจะไปดูแล้วเนี่ย
ปั๊มยาก่อนนะ มาแล้วมาแล้ว
เชฟดูจริงว่ะได้ยินเสียงว่ะ
เรียบร้อยโอ้โห เอาเลยเรียบร้อย
เอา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  โอ้ยโดนข้างอีก
อุ้ยอุ้ยมันสกายเลอร์มา
พี่มันมีข้างอีกนะมีเต็มหมดเลย
มีเต็มหมดเลยโอเค
มันมีข้างอีกสองตัว
ไปข้างสองตัว นี่
ฝั่งเนี้ยมีสองตัว
ไปไหนอะ ออกมาซิ ผมรอยิงอยู่นะผมโดนลุมแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็ชอบเล่นเกมโชว์มากเลยอะ
เอาเอากระตุก กระตุกเฉยเลยครับคุณผู้ชม
มีตัวมาพี่มีตัวมาผมได้ยินเสียง
เอาเลยเปิดเลยนะ โอ้โหอัดตัวโน้นหนึ่ง
พี่ใจเย็นสามตัว
ใจเห็นสามตัวสกายเลอร์ไปมีมีตัวป่ะนั่นอ่ะ โอ้โหไม่มี
พี่ไม่ต้องสนตรงนี้พี่สนข้างหลังพี่ก่อนนะ
อ๋อเกิดข้างหลังก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไอ้มีตัวลงใหม่
วันนี้ยังไง
มีตัวลงใหม่ข้างบนนะผมข้างบนหัว
อยู่ข้างบนพี่มีตัวเพิ่งลงข้างบน มีตัวข้างเพิ่งลงข้างบนอ่ะ
ผมรับไปแล้ว มันมีตัวล้มมันมีตัวล้ม
อุ้ย
โอ้โห ข้างหน้าข้างหน้าผม ไปแล้วไปแล้ว
พี่ไม่กลัว
เออเรียบร้อยอัดตัวโนหนึ่งนะ
โอ้โหวีเอสด้วย
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
พี่พี่มันชุบแน่นอนมันมีมันมีอีกตัวหนึ่ง
นี่ตัวไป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 
เอ้า
ชุบเลยนะรีบชุบน้องเขาเลย
ผมบอกนะว่าพี่ต้องชุบผมอุ้ยเอาอีกแก
โอเคเก็บของนะเก็บของ เก็บเก็บไอ้วอลวิ่งเข้าวงนะท่านผู้ชม
ใช่ครับ แต่เราก็ตายเรื่อยๆเหมือนกัน
ไปไปไป
ฉันไม่ไปที่ไหน
วิ่งเข้าวงนะท่านผู้ชม ปล่อยปล่อยไปของมันไปถ้าผมวิ่งขึ้นบนอ่ะมันก็จะดักยิงผมใช่ไหมล่ะเพราะว่าผมมาคนเดียวเนี่ยมันจะเอาเพื่อนผมยิงได้อะ
เราเกิดเรื่อยๆ
ไปไป
แล้วก็ตายเรื่อยๆด้วย
ไปกันไปกัน
ก็เราลง ก็
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ง่ายๆจะตาย
น้องเขาน่าจะคุยกับอีกคนแหละ
เรียกตรงไหนก็ก็แค่ฝึกมันก็ชินแล้วแชมป์
ปะ
ฝึกนี่มันง่ายจะตายนะแต่แชมป์
ไม่เจอตัวนะข้างบนบนเขาต้องเช็คดีๆนะบนเขาถ้ามันดักยิงนี่ผมแตกเลยนะ ไม่ไหนเอ่ย
ใครแอดมาวะเนี่ย
โอเคกินยาเห็ด
โอ้
ไปครับโอ้ย
แชมป์แอดมา
ไปเลยเอาหัวแตกหัวแตกเรียบร้อยแตกหนึ่งนะแตกหนึ่ง
แอดอย่ามาแอด
ทำเลย โหยเปิดมาอย่างนี้นี่ก็เรียบร้อยสิครับ
น่าไว้เลย นั่นก็ไม่ต้องเล่นเกมต่อไปนั่นก็ไม่ต้องเล่น โอ้ยมีสี่ร้อยเหรียญแล้วสบายใจแล้ว
สี่ร้อยเหรียญเอาไว้ชุบผมเลยไหมเนี่ยอะไรครับเนี่ย นี่ไหนเอ่ย มันต้องมีสิ ทำไมไม่มีคนเนี่ย
โบอย่าเสียงดังขอร้อง
ปะปะ
พี่ครับแคนยังว่างไหมครับพี่
ว่างครับแคนว่างอยู่
เยี่ยมเลย
อ่าอย่างนี้แสดงว่าว่าง เออ ตายแก
ตายอีกแล้ว เอฟ ซี ตายบ่อยมากเลยนะผมไม่ได้ชุบไม่ได้แล้วเหรียญผมมีแค่สองร้อยอ่ะ
พี่ครับพี่ครับมันต้อง test ไหมครับถ้าเกิด test
ไม่เทสสกายเลอร์ไป
พี่พิมพ์คำว่าเยี่ยมเลย
โอ้โหยิงไม่ทันผมปล่อยมันนะ มันรู้ปะเนี่ย โอ้ยรู้รู้เฉยว่าผมมีหรือเปล่า
ถ้าเกิด test พี่พิมพ์คำว่า
มันวางไอ้วอลอะ
เยี่ยมเลย
พบศัตรูแล้ว
โอ้อะไรครับเนี่ย
อ๋อแสดงว่าไม่ต้อง test ใช่ไหมพี่
ใช่
เยี่ยมเลย
เย้
ไม่ต้องเทสครับผมแคนผม
ผมขอเข้าได้ไหมถ้าเกิดเข้าได้พี่พิมพ์ว่าเยี่ยมเลย
ไปไปไป
ทำดีอ่ะพี่ ถ้าเกิดผมขอเข้าอ่ะ
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันหน้าล็อบบี้ดีกว่า
ผมรอนะผมรอก่อนผมรอก่อน รอจังหวะที่ไม่มีต้นไม้แล้วผมจะเปิด
แล้วทำไมพี่ไม่ยิง
รอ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 เปิดเลยเปิดเลย
พี่ยิงเลย
โอ้โหไม่ตุน โอ้โหอะไรครับเนี่ยไหววะ
โอ้ยแชมป์ดูคิวเขาดิ เก้าคิวอ่ะ
โอ้ยสกายเลอร์เปล่า
ไว้สกายเลอร์ไม่โดน
<laughs> มันรอผมเข้าวงนะแล้วมันก็ล่อรอผมเหมือนกัน โอเคไปไปไป
แค่เขาเล่นบ่อยเหรอ
ไหววะอ๋อไอ้วอยไม่ติด
นี่มันปืนยิงนกนี่นะ
สกายเลอร์ โอ้โห รู้เฉยเลย
โอ้ยมันมีวอลอีกลูกนึง
ผมผมจะปาระเบิดไปนะ เอาระเบิดเราไปกิน ไปเลยไปเลย
อุ้ย
เอ้ยเรียบร้อยแตกหนึ่งอะ
อุ้ย สิบคิวโอ้โห
เมจิใครไม่รู้
พี่เล่นได้ไงเนี่ย
ไปไป ก็เล่นอย่างนั้นแห
เรายังไม่ได้สักคิวหนึ่งเลยนะแชมป์
โอเคตรงนู้นนี่นะตรงนู้นนะไปเลย
ต้องเอาลงด้วย
โอ้โหไกลเกินนะผู้ชม ถอยได้ถอยเลย
เชื่อไหมเนี่ยเขาปิดหูฟังอยู่
ไม่ได้ปิดนะเปิดอยู่เปิดอยู่ เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
ก็ยังได้ยินอยู่
ยังได้ยินสิไม่ได้เปิดโอ้ยโดนมาโดนมายิงโดนก่อนนะ โดนมาอย่างนี้ต้องยิงโดนให้พังนะ
คลาสสิกไม่รู้
โอเคป่ะป่ะ เหลือสิบเอ็ดคนนะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ตรงนั้นมีคนปะไม่มีเหรอ
ไม่รู้
ผมอยากจะไปชุบนะแต่แต่มันไม่ได้แล้วเพราะว่าวงมันบีบแล้ว
ไม่มีคนพี่ไม่มีคน มันตายไปแล้วพี่
วงมันบีบแล้วท่านผู้ชมผมไปชุบ เอฟ ซี ไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ โอ้ยเนาะ โอ้โห ก็เราเล่นแต่เกมเรา
ยิงโอ้โหลัดคิวเรียบร้อย
อุ้ย คิวฟรี
อ๋อเลยเออเรียบร้อยโอ้โหหัว
คิวฟรีอีกแล้ว
หัวเจ็ดเม็ด หัวเจ็ดเม็ดนะเรียบร้อยแตกไปเลย
เฮ้ยพี่ตึงขึ้น
ไม่ได้เติง
เออนี่ไม่เราเรายังไม่ได้สักคิวเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไปวะ
บาลีแน่เลย เฮ้ยพี่ตึงเกิน เกมนี้พี่ได้ที่หนึ่งนะผมผมจะดูพี่ทุกวันเลยอะ
เอ้า โอ้
ผมจะแบบ
น่าสนใจน่าสนใจ
สร้างรหัสใหม่มาติดตามสร้างรหัสใหม่มาติดตามสร้างรหัสใหม่มาติดตามเลยอะ
โอ้โหเกินไป
ผมติดตามไม่เลยอะ
โอ้โหไม่โดน สกายเลอร์ก็ว่าวอีกอะไรครับเนี่ย
ปั๊มเรื่อยๆเลยปั๊มเรื่อยๆเลย
ใช่คนปะตรงนั้นโอ้ยโดนมาอีกแล้ว เรียบร้อย โดนมาสองสองอันแล้วนะเพื่อเพื่อเห็นผมเนี่ยตรงนั้นมีตัวหนึ่งนะ ผมจะกระโดดยิงได้ไหมเนี่ยโอ้โหกระโดดยิงไม่ได้ อยู่บนไอวอลนี้ได้ปะโอ้ยได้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  เฮ้ยเรามา เออเรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร ไปบอลนะไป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 ดันไปเลยดันไปเลย
แชมป์ เองดูคิวพี่เขา และดูคน
<laughs> อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยพี่โคตรตึงเลย
โคตรตึงเลยเหรอไม่ขนาดนั้น
เวอร์เลยแหละ แชมป์แชมป์เดี๋ยวเองกดวางเลยนะถ้าเกิดถ้าเกิดจบเกมแล้ว เคเปล่า
ไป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  ไอ้มีตัวนะมีตัวนะ ไอ้ขวาขวามามาแล้วมาแล้วไปเลย
พี่มีตัวมาข้างแน่นอนนั่น
เอาหัวแตกหัวแตก แกเลย
พี่ซองชาร์จเถอะ
โอ้โห สองชั้น
พี่ซองชาร์จเถอะ
เรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย
ปั๊มยานะปั๊มยา
สมสมกับชื่อเลยอะ
ส่งว่าชื่ออะไร
ไม่มีสาระที่ไหน
โอ้โหไม่มีสาระที่ไหน
มีสาระตัวเทเลยเนี่ย
มีสาระ
อุ้ย
ที่ไหนอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยไม่โดนเฉย
โอ้ยสกายเลอร์
เฮ้ย เฮ้ยเวอร์
มันอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
พี่ยิงได้ยิงได้
ยิงไม่ได้
เฮ้ยพี่ตั้งไอ้บอลสองชั้นดีกว่า
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เป้าไม่ล็อกเป้าไม่ล็อกยิงไม่ได้ตัวนี้ผมยิงไม่ได้
เผื่อมันใช้บาเลต
มันใช้มุมอับในการได้เปรียบผมอ่ะ
เออไม่ใช่ ปืนอะไรก็ไม่รู้อะเร็วมาก
ไหวบ่
อุ้ย
ไปเลย โอ้โหเนี่ยมันใช้มุมอับอ่ะท่านผู้ชม พอระเบิดไป เปิดโอ้โหไม่โดน ปาระเบิดไปไอ้วอมเหลือแค่ลูกเดียวอ่ะ ปาระเบิดไปอีกโดนปะ อุ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ย
โอ้โหไม่โดน เนี่ยยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้
เฮ้ย ผมตายอยู่เอ้า
เอาโห คือมันใช้มุมอับอะครับผู้ชมผมยิงไม่ได้ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่สองที่สอง บวกเท่าไหร่อ่ะ บวกหกสิบนะครับผมบวกหกสิบ โอเคศูนย์คิวรอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ขอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แชมป์แชมป์กดวางเลย